มาตานี้ขอแบบมิจจี้อยู่ทีมเราได้ปะ ไม่มีมิจจี้ first pick ไหม ไม่ first pick โดนมิจจี้อีก เจอถ้าเจอมิจจี้อีกเอารู้แล้วก็เล่นสามแต้มสองคนปะ เออเล่นสามแต้มสองคนปะเพื่อนเอาไง
ナイスパスだ。これはいける、勝てるぞ。
เรียบร้อย ไม่น่าเข้า
決めてやる。
ไหลน่องแล้วทีนี้
これが俺の本当の姿だ。
任せてくれ。
ให้ดีมาก มาครับ มิตจี้โมบาย เจอทุกเกม ตานี้ ทีมผมมีไม่มี อีกทีมก็ต้องมี <laughs> เป็นอย่างนี้มาประมาณแบบ สองสาม วันแล้ว นี่ไง ผมพูดอะไรผิดปะ <laughs> ผมพูดอะไรผิดไหม
任せてくれ。
เออหรือว่าเอาตัวอะไรดีอะแล้วแต่นะเพื่อน ซากุ กดไม่ทันว่ะเพื่อนโทษ อืมแต่เราก็หยิบตัวแก้ทางไอ้ฟูจิมะมาให้เขาได้นะ แล้วฟูจิมะเนี่ยก็มีท่าที่พุ่งแบบพุ่งไปรบกวนด้วยใช่ป่ะถ้าสมมุติแบบว่า เอ่อโซนแบบหลุดตำแหน่งอะไรเงี้ย มิจจี้ตอนเนี้ยคือด้วยความที่มัน fade ไกลแล้วก็ถ้าคนพรเยอะอ่ะมันจะ fade แล้วมันจะมีแบบ มันจะมีไอ้แบบ fade ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาอะไรแบบเนี้ยไอ้ท่าที่มันพุ่งออกไปเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าคนแม่งแบบ reflex ไวไปอย่างเงี้ยขึ้นโล่งเลยนะครับ แล้วก็คือตอนนี้คนตามรบกวนกันได้แล้วนะครับแต่ว่ารบกวนไปก็เท่านั้นครับแม่งเข้าอยู่ดีครับ
さあ一本だ。
แทบจะแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
何？
ดันให้ สวยเพื่อนมา ไม่ทันละ ให้ไหมให้ไหม สวย แล้วก็ cooldown มันเร็วเกินไปครับสำหรับผมอะ ผมว่า cooldown มันค่อนข้างเร็วเกินไป คือแป๊บแป๊บแม่งถอยได้อีกแล้วแป๊บแป๊บแม่งถอยได้อีกแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่า ขนาดว่าผมอะเป็นอีกคนที่ผมว่าผมเก็บ sprint เล่นเป็นนะแต่ว่าแบบ คือ sprint แม่งหมดแบบเร็วมากอะ อ่า
勝つ。
ใต้แป้นต้องช่วยหน่อยครับเพราะว่า
絶対勝つんだ。
คือคือกันคนเดียวไม่ได้แน่นอนอ่ะใต้แป้นต้องช่วยแบบช่วยดูด้านในอ่ะแบบว่าช่วยออกมาโซนด้านนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
なめんな。言えない。
อืมเขาไม่ค่อยส่งว่ะ
まぐれがあるか。
สวยครับ คนนี้แม่งรี rebound โคตรเอาอ่ะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะคนนี้แหละครับ สวย
さあ来い。
Warning เหรอเออ Warning ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอืมผมน่าจะจำไม่ผิดนะแม่ง rebound โคตรเข้มเลยครับ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
นี่มาผมได้
さあ来い。
หุ้ย แม่งเอ้ย เอ้ยถ้าเพื่อนตบได้นะเมื่อกี้ผมอยู่ในตำแหน่งที่แบบ มันมันน่าจะรวบบอลเลยอ่ะซากุน่าจะกดกด skill เก็บบอลไม่ทันครับ มาไหม สวยว่ะ
勝つ。
ฮะ
絶対勝つんだ。
โอ้ยืนอยู่ตรงนั้นแท้ๆแม่งพยายามหลบไอ้นี่
さあ一本だ。
พยายามหลบซากุมากไปหน่อย ช่วยให้เพื่อน ไม่เป็นไร
まぐれがあるか。
อ๋อ
これが俺の本当の姿だ。
หรือว่าผมโฟกัสเอมิจี้มากไปวะ ต้องปล่อยเป็นหน้าที่เพื่อนเรามั้งดูทรง แต่จริงๆยอมเสียสองแต้มไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะเนี่ย เนี่ยแม่งเล่นโคตรสบายเลยครับมีมิตจี้แล้วแพ้เนี่ยแม่งแบบยากมากนะครับเพราะว่าพอพอรู้ว่าคนเริ่มกันสามเป็นใช่ไหมแม่งสิ่งที่เขาทำก็คือทำไมครับก็เล่นสองแต้มสบายๆเพราะว่าจะกันมิตจี้ให้ทันนะตอนนี้ครับมันจะต้องยืนใกล้มิตจี้มากอ่ะมันก็เลยมีพื้นที่ให้เล่นสองแต้มครับ
さあ来い。これが俺の本当の姿だ。
任せてくれ。
ให้โอ้โหไม่ให้เพื่อน เออ สวยมากเพื่อน
さあ来い。
ไม่เป็นไรก็ถือว่าผมมี stack ไป
勝つ。絶対勝つんだ。
เอ๊ะเพื่อนโฟกัสอะไรอยู่วะตอนนี้เหมือนโฟกัสจะแบบจะตบสองแทนผมเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าให้ผมกันข้างนอกไปเลย โหยแม่งเหมือนจะไม่เข้าเลย เหมือนเพื่อนแบบอาจจะเดาข้างในเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนหนึ่งหลุดโฟกัสไปหน่อย เนี่ยท่าเนี้ยเห็นปะ คือ
負けねえ。
มันพุ่งไปเลยอ่ะมันแบบ
負けねえぞ。
มันยากมากอ่ะมันกันยากมากอ่ะ คือเพื่อนคือเพื่อนเราอ่ะต้องแบบ ต้องติดหน้าเลยครับแบบโฟกัสสุดๆไปเลยอ่ะ
さあ来い。
มันถึงจะพอจะแบบ เอออย่างขี้หมูขี้หมาก็ ชูมือได้อะไรอย่างเงี้ย นี่ไงผมยังทันอยู่
上等だ。
ตามไปผมมาฝั่งนี้โอ้โหแล้วโดน โดนสกรีน มันยากจริงครับกันตัวเนี้ย
さあ来い。
เกมรับอีกฝั่งแม่งไม่เอาเลยอ่ะแต่เพราะว่าพอมีมิตจี้แล้วทุกอย่างแม่งสบายขึ้นไปหมดเลยครับ
天才！このゲームは
เออโอ้โหถ้าผมออกนะน่ะ
俺が制す。
ผมค่อนข้างแม่นนะถ้าเป็นไอซากุเนี่ยแม่งเออ เฮ้ย
お前は俺に勝てない。
ทำไมท่าเลทำไมท่าเลมันเหมือนจะไม่ลงทุกทีเลยวะ อุ๊ยโดนชนสวยเพื่อน ได้ปะโอ้โหแม่งเข้าอีก
勝つ。絶対勝つんだ。
ไม่มีดวงอีก
さあ来い。
สวยมีอันติเว้ย
まぐれがあるか。
อืมไอสัตว์รู้ทันรอบนี้โอเคเพื่อน มีพื้นที่ป่ะเพื่อนโอเค ดีนะโดนโดนตบโดนตบเก็บสแต็กไปก่อนหน้านี้ เฮ้ย
しまった。これが
อืมหลีแม่ง
俺の本当の姿だ。
รู้แม่งคิดไวทำไวว่ะ เราว่าผมตบแล้วนะเมื่อกี้ ดันให้ดันให้สวยครับ
絶対に負けん。言えない。
เออ ไม่ทันว่ะ อึ๊บสวยครับ มีโอกาสเสมออยู่
さあ来い。
โหกันได้มีโอกาสชนะเลยนะเนี่ย
まぐれがあるか。
อึ๊บ อันแน่สวยเลย
絶対に負けん。
สวยครับดังเลย
絶対に負けん。
決めてやる。
อี
さあ、一本だ。
ดีครับ มิตจี้ตัวนี้ยิงสามแบบน้อยมากเลยอะแม่ง แม่งรอโอกาสอยู่
これが俺の本当の姿だ。
絶対に負けん。
โอ้ยดีนะแม่งเลือกตก ถ้าชูมือผมว่าไม่เข้า เอออย่า ทำไมมาตามตัวนี้แล้วผมก็เลยกังวลตัวนู้นน่ะ ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะยิงสามอ่ะ รู้มันมีหลอกส่งลืมหมอมันยิงได้เลยอ่ะ ไม่น่าเข้า
決めてやる。
อะไรน่องแล้วทีนี้
これが
俺の本当の姿だ。
任せてくれ。
ให้ดีมาก
まぐれがあるか。
โอ้ยเฮียเอ้ย เสียดาย ไม่เข้าดี ผมดันให้ สวยมากครับ
絶対に負けん。さあ、一本だ。
ชนะเว้ย เนี่ยเจอคนนี้เห็นป่ะผมบอกแล้วเนี่ย warning เนี่ย warning ยี่สิบเอ็ดครับ เหมือนเขาจะเป็นผู้เล่นเก่าบอกว่าผมจำไม่ได้แต่ก่อนเหมือนเขาชอบเล่นไอ ไอฮานาไอที่มัน tip in อะร่างสองป่ะเออนั่นแหละดูดิครับเห็นป่ะผมพูดผิดที่ไหนนะสิบต่อแบบถ้าถ้าเทียบแบบตัว rebound จริงๆอะสิบต่อหนึ่งครับแม่งแบบโคตรเข้มครับเข้มมากๆครับคนเนี้ย rebound อย่างดีเลยครับถ้าไปเจอก็ สบายแล้วครับเราเล่นตัวแบบปล่อยบอลได้เลยแบบเวลาเราเจอคนที่ไว้ใจได้อะแบบหัวมันแบบมันมันจะ create play ได้ดีนะครับ เนี่ยเล่นสบายมากนะครับแบบ support ขนาดนี้นะครับ มาแล้วมาอยู่ฝั่งผมบ้าง โดนแย่งก่อนชัวร์ ว่าแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพื่อนถ้าไม่ใช่ร่างนี้มันก็สบายๆอยู่แล้วอ่ะเล่นให้
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ขอให้เล่นรู้อ่ะเออนั่นแหละ
私のことは。
โอ้โห พลังสองตัวชิบหายแล้ว อืม แบบนี้ต้องเน้นตบนะ เอาตัวเน้นตบมาเปล่าเพื่อน อืม มันก็ดีแหละ แต่แบบนี้แพ้ rebound แน่นอนอะ เอาไงอะเพื่อน ผมว่าฟูจิมะ ฟูจิมะสอง แต่ถ้าเทียบกับมิตจี้สองเหรอ ผมว่ามิตจี้สองมันดึงตัวประกบได้ได้ได้ดีกว่า แบบยิ่งถ้าอัพพรที่มันแบบเพิ่มระยะ ทำนอกเส้นได้ อะไรเงี้ย แล้วก็เวลามันมีอันติอะนะครับ แต่มันกันง่ายพอกันนะ
さあ、俺にパスをくれ。
แม่งเอ้ยลีแค่เลก็ไม่เข้าแล้วอะ เอาดิที่เอามาก่อนหนึ่งหนึ่งลูกเว้ย
さあ、一本だ。リバウンド
อ๋อ ผมต้องรอเพื่อนมีแสง
王桜木。
ผมต้องรอเพื่อนมีแสงฟ้าก่อนนี่หว่า ใช่ปะวะ แล้วเพื่อนถึงจะหลอกส่งให้ผมได้ ตอนนี้ผมก็ต้องแบบ support ไปก่อน ฮึบ
決めてやる。
สวยมาก
勝つ。絶対勝つんだ。
เฮ้ย ผมเกือบได้ โอ้โห <laughs> รู้แม่งข่วนโคตรน่ากลัวเลย <laughs> ถ้าเป็นแบบเล่นบาสจริงๆ คนจริงๆอ่ะ แม่งข่วนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
何？
โอ้โห ดูดิ
決めてやる。
สวยครับ โห แม่งเอาจุนออกมาตบข้างนอกเลยเหรอวะ โคตรเอา อุ้ยทำไมเพื่อนใช้แสงเหลืองอะ แล้วเพื่อนจะมีท่าหลอกส่งให้ผมปะ <laughs> ฟูจิมะยืนขาตายเลยเหรอเมื่อกี้
なめんな。
ไปไปไป แม่งเอ้ย บอลกระเด็นเป็นใจให้เขาอีก สวย
さあ来い。
นี่แน่
どうした。
ไอ้เร็วไป
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
ผมจับตาดูอยู่แหละ โอ้โหนึกว่าจะไปอีกอีกทีนึง
絶対勝
ผมนึกว่าจะไปอีกทีนึง มาฝั่งนี้ไหม ไปครับ แม่งไม่ไม่โดนผม ไม่โดนผมสตันได้ไงวะ ต้องตบช้าหน่อยใช่ไหมไอ้อึ๊บ
決めてやる。
ต้องตบช้าหน่อยใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้ท่านั้นอะ ไอ้ท่าด้านในอะ
なめんな。
ไปครับ เรียบร้อย แค่วิ่งตัดหน้าก็พอ <laughs> แค่วิ่งตัดหน้าก็พอ ไม่ต้องกดสกรีน เพื่อนเราแม่งโฟกัสจัดๆเลย เค อาร์ เนี่ย โอ้โห ของเขาเรื่องชื่อจริงๆ
リバウンド桜木。
ของเขาเรื่องชื่อจริงๆ โอ้ย
さあ俺にパスをくれ。
ยิงนอกได้แล้วเพื่อนเมื่อกี้ ทิปดิ
決めてやる。
มีท่าทิปด้วยว่ะ ผมเล่นมายังไม่เห็นรู้ร่างนี้ใช้ท่าทิปสักคนเลยครับ ไม่ตบหน่อยเพื่อนว่าแล้วว่า
負けねえ。負けねえぞ。
<laughs> ว่าแล้วว่าลูกนี้เข้าแน่นอน แล้วรู้เขาซ้อนให้แบบว่าพลังมากเลยนะเพื่อน อ๋อเสียงเตะ
なめんな。
上等だ。
สวย พวกตัวละครที่มีท่าเก็บบอลนี่แม่งเหลือเกินจริงๆว่ะ สวยครับ
天才爆発。さあ一本だ。
โอ้โหรู้ว่าไม่เข้าเยอะไม่น่ารีบโดด
天才桜木本領発揮だ。
นี่นะฮะ วิ่งมาแต่ไกลเว้ย เอาไงมาฝั่งนี้ไหมครับ ไปฝั่งนู้นว่ะ
さあ来い。
ผมต้องต้องยืนตรงนี้ใช่ไหมถึงจะตบได้ ต้องยืนตรงนี้ใช่ไหม คือบางท่ามันมีมุมให้ยืนด้วยครับ มุมยืนตบอ่ะ แบบต้องออกมาจากใต้แป้นหน่อยอะไรเงี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งข่วนข่วนโคตรน่ากลัวเลย
リバウンド桜木。リバウンド桜木。
นี่หลอกโอ้โหไม่มีใครหลงเลย ไม่เท่เลย ถ้าเมื่อกี้มีคนหลงนะผมจะ ดังซัดกลับไปเลยอ่ะ เอาไงท่าเดิมเปล่าเอา
なめんな。
さあ来い。
<laughs> กดอีโมจิอะไรกันจนผมลายตาไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันแน่
どうした？
เล่นสองแต้ม
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
มาตานี้ขอแบบมิจจี้อยู่ทีมเราได้ปะ ไม่มีมิจจี้ first pick ไหม ไม่ first pick โดนมิจจี้อีก <laughs> เจอถ้าเจอมิจจี้อีกเอารู้แล้วก็เล่นสามแต้มสองคนปะ เออเล่นสามแต้มสองคนปะเพื่อนเอาไง สามแต้มสองคนไหมเออนั่นแหละสวย ดีดีดี ดีครับนี่แหละ
これはいける、勝てるぞ。
ผมจะพุ่งรบกวนนะ จัดไปดิเพื่อน ได้ปะแบบนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม เออ รีไง ก็แพ้ โอเค จัดไปเพื่อน ตามบายมาอ๋อเขาเป็น เค อาร์ อยู่แล้วแล้วเขา <laughs> แรงเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาเขาไม่สนใจเด็กๆหรอกครับว่าจะเล่นอะไรกัน เขาไม่สนใจเด็กๆอยู่แล้ว อืมนึกว่ามันจะให้ข้างใน สบายๆครับ ทำแต้มกันไปแล้วเราก็กันหนักสามแต้มไว้เรื่อยๆรอเขาพลาดแล้วค่อยว่ากัน นั่นละดัน เฮ้ยมีโอกาสนะเนี่ยสวย
絶対勝つんだ。
<laughs> มีโอกาสมีโอกาส อย่าเพิ่งโดนสามแต้มลูกหนีนะเพื่อน สวยครับไม่เป็นไร อ้ายแม่งเอ้ย ห่วงแต่จะเฟดผม แต่ว่าผมต้องการที่จะกันหนักสามแต้มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมปล่อยไป
なめんなよ。
อืมกัน ดันสวย
決めてやる。
เอาว่ะอันติจะมาแล้วว่ะ มันมีอันติแล้วด้วยแน่เลยว่ะ แต่ว่าช่างแม่งผมยิงไปเลย แล้วให้เพื่อนเก็บบอลเอา เฮ้ยดีเหรอเพื่อน ดังไปเรื่อยๆดีกว่ามั้งผมมีเก็บบอลอยู่แล้วอ่ะ เอาวิเพื่อนไม่ได้พุ่ง
負けねえ。負けねえぞ。
แม่งมีอันติแล้วชัวร์เลยอ่ะช่างมันเนาะให้เพื่อนเก็บให้
これはいける。勝てるぞ。
โอ้โหแม่งไม่ใช้อันติด้วย พุ่งไป แหละ ดัน ดังไหม
決めてやる。
สวยครับ อึ๊บโอ้ย อุ้ยมันไม่ล้มมาดิ
上等だ。
โอ้โหเสียดายแม่งเก็บได้
どうした？
อืม
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
มันต้องตบอ่ะผมบอกแล้วเห็นว่าว่าถ้าพุ่งรบกวนอ่ะแม่งไม่ได้หรอก
助ける助け。なめんなよ。
まさか。
สวย ดัน ดีครับ
なめんなよ。
任せてくれ。
โอ้ยเสียอันติไปแล้วว่ะ เอาเว้ย โอ้ยผมเป็นบ่อไปเลยเพราะว่า ผมห่วงแบบห่วงแต่จะโซนมิจจี้อะดิ
勝つ。絶対勝つんだ。
ได้ไหมโอ้โหมันรู้ทันมันรู้ทันมันรู้ทัน เข้าเหอะโอ้โห
絶対に負けん。
จะบ้าตายอึ๊บดัน
絶対に負けん。
ฮึบ
決めてやる。
โอเคโอ้โหโดนสติล
どうした？
แย่แล้ววะ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไม่ไม่เป็นไปตามแผนวะไม่เป็นไปตามแผนพุ่งแล้วรบกวนวะ
今年こそ湘北が優勝するぞ。
これが俺の本当の姿だ。これが俺の本当の姿だ。
เออ ไป
任せてくれ。
นี่แน่
任せろ。
อีนิดเดียวอึ๊บอึ๊
勝つ。
เอาวะ
絶対勝つんだ。
เพื่อนแบบมั่นใจในสแต็กจัดๆ
どうした？
อ้าย
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
อึ๊บรวบบอลดิครับ
ナイス。
สวย สวย
ナイスパスだ。これはいける、勝てるぞ。
เรียบร้อย ผมรู้อยู่แล้วว่าใช้อันติเนี่ยแม่งคือแบบว่าโดนตบแน่นอนนะก็เลยใช้ใช้ไปไปใช้ใกล้ๆเพื่อนให้เพื่อนเก็บเอา ดันให้ ดันให้ เก็บบอลดีครับ สวย ไม่น่าเข้าอ่ะ
決めてやる。
สวยครับ
なめんなよ。
ต้องไม่โดนสามแต้ม ต้องไม่โดนสามแต้ม อุ้ยรบกวนเหรอเพื่อนไม่ตบเหรออ้าว
一つ教えといてやるぜ。
ชนะเลย
バスケットは算数じゃねえ。決めてやる。
สบายสบายเดี๋ยว โอ้โลงไม่เข้า ไม่งั้นเพื่อนผิดหวังนะเนี่ย <laughs> ถ้าตามอยู่เพื่อนผิดหวังนะเนี่ย กูดเกมครับ บอกก็คือผมเองแมตช์นี้ <laughs> แต่ไม่แปลกอยู่แล้วแหละ ดู ดูสภาพเพื่อนร่วมทีมด้วยครับ ถ้าผมจะไปเก่งกว่าเขานี่ก็คือ โอ้ไปไปเป็นนักแข่งแล้วครับ <laughs> กูดเกมครับ กูดเกมครับ